ใส่น้ำปลาร้าที่เตรียมไว้เด้อ น้ำปลาร้า เห็ดอีกแบบหนึ่ง เห็ดผึ้งไต่นกนะคะทุกคน เราก็จะมาทำอาหารเนาะ วันนี้กินก้อยเห็ดจ้า หลังจากเอาไปต้มเรียบ ข้าวคั่ว คั่วเอง มันจั่งแซ่บ ข้าวคั่ว คั่วเอง มันจั่งแซ่บ ใส่ลงไปหนึ่งช้อน ใส่ลงไปหนึ่งช้อน เรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ไปต้มนะคะ ก็มาล้างน้ำ เห็ดอีกแบบหนึ่ง เห็ดผึ้งไต่นกนะคะทุกคน เราก็จะมาทำอาหารเนาะ วันนี้กินก้อยเห็ดจ้า หลังจากเอาไปต้มเรียบ ใส่ลงไปหนึ่งช้อน ใส่ลงไปหนึ่งช้อน พร้อมเสิร์ฟแล้ว ชิมความนัวก่อนทุกคน อร่อยไหม ใส่พริกผงลงไปจ้ะ ใส่พริกผง จะเป็นหอมแยะ หอมสะระแหน่ แล้วก็หอมเปรย์ หอมสะระแหน่ ใส่น้ำปลา น้ำปลาจักหน่อย แล้วเราก็โคเร โคเร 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 ใส่น้ำปลา น้ำปลาจักหน่อย ข้าวคั่ว คั่วเอง มันจั่งแซ่บ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ชิมความนัวก่อนทุกคน อร่อยไหม ใส่น้ำปลา น้ำปลาจักหน่อย มะนาวที่เตรียมไว้ บีบลงไป บีบลงแล้วก็จะมีแป้งผงนัวเด้อบัดนี้เด้อ บ่แซ่บสิอยู่บ่พุ้น บ่แซ่บสิอยู่บ่ ข้าวคั่ว คั่วเอง มันจั่งแซ่บ ใส่พริกผงลงไป ข้าวคั่ว เห็นบ่ แล้วก็ผักหอมที่เตรียมไว้เนาะ ผักหอม พร้อมเสิร์ฟแล้ว ชิมความนัวก่อนทุกคน อร่อยไหม คน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไต่นก ดอกน้อยๆ เพิ่นก็ หลังจากเฮานึ่งแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างจนเบิดน้ำเหนียวเนาะ พี่น้องก็จะเอามาก้อย สุดยอด อร่อยค่ะทุกคน จะเป็นหอมแงะ หอมสะระแหน่ แล้วก็หอมเปรย์ หอมสะระแหน่ ให้มันเข้ากัน เข้าเครื่อง เข้าเครื่อง ใส่พริก ใส่ข้าวคั่ว น้ำปลาร้า น้ำปลา ผงนัว บีบมะนาวเนาะ เห็นบ่ น้อยๆ เห็นมีดอกน้อยดอกใหญ่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้ว ชิมความนัวก่อนทุกคน อร่อยไหม หลังจากเฮานึ่งแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างจนเบิดน้ำเหนียวเนาะ พี่น้องก็จะเอามาก้อย จะเป็นหอมแงะ หอมสะระแหน่ แล้วก็หอมเปรย์ หอมสะระแหน่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไต่นก ดอกน้อยๆ เพิ่นก็ แล้วก็ผักหอมที่เตรียมไว้เนาะ ผักหอม แล้วเราก็โคเร โคเร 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 แล้วก็กินเห็ดนะคะทุกคน เห็นบ่ น่าอร่อยไหมคะทุกคน ใส่พริกผงลงไปจ้ะ ใส่พริกผง แล้วก็จะมีแป้งผงนัวเด้อบัดนี้เด้อ บ่แซ่บสิอยู่บ่พุ้น บ่แซ่บสิอยู่บ่ เห็ด ก้อยเห็ดไต่นก อร่อยค่ะทุกคน จ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า เห็ด ก้อยเห็ดไต่นก อร่อยค่ะทุกคน จ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้จ้า สวัสดีจ้า สุดยอด อร่อยค่ะทุกคน แล้วก็ หลังจากเขานึ่งแล้ว ทำความสะอาดเรียบร้อย ล้างจนเบิดน้ำเหนียวเนาะ ยายน้อยก็จะเอามาก้อย ใส่น้ำปลาร้าที่เตรียมไว้เด้อ น้ำปลาร้า ร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ไปต้มนะคะ ก็มาล้างน้ำ แล้วเราก็โคเร โคเร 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 ให้สะเด็ด แล้วก็มาทำการก้อยจ้ะทุกคน เห็นบ่ ก้อยใส่พริกผงลงไปจ้ะ ใส่พริกผง เห็นบ่ น้อยๆ เห็นมีดอกน้อยดอกใหญ่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ใส่น้ำปลา น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็กินเห็ดนะคะทุกคน เห็นบ่ น่าอร่อยไหมคะทุกคน มาจ้า มากินนำกันเด้อจ้า ก้อยเห็ด ก้อยเห็ด ก้อยข้าวคั่ว คั่วเอง มันจั่งแซ่บ ร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อย แล้วก็ไปต้มนะคะ ก็มาล้างน้ำ แล้วเราก็โคเร โคเร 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 แล้วก็ เห็นบ่ น้อยๆ เห็นมีดอกน้อยดอกใหญ่ พร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็จะมีแป้งผงนัวเด้อบัดนี้เด้อ บ่แซ่บสิอยู่บ่พุ้น บ่แซ่บสิอยู่บ่ แล้วเราก็โคเร โคเร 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 แล้วก็กินเห็ดนะคะทุกคน เห็นบ่ น่าอร่อยไหมคะทุกคน แล้วเราก็โคเร โคเร โคเรโคเร แล้วก็จะมีแป้งผงนัวเด้อบัดนี้เด้อ บ่แซ่บสิอยู่บ่พุ้น บ่แซ่บสิอยู่บ่ คน เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งไต่นก ดอกน้อยๆ เพิ่นก็โรยต้นหอม พี่น้อง แต่ละมื้อก็อยู่กับเห็ด ก็กินเห็ด แต่ละวัน แล้วก็ สุดยอด อร่อยค่ะทุกคน